การทำให้นางงามยุคใหม่ของเราเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดี รู้จักการ
อืม
present เล่น prop ได้ เราจะได้เปรียบผ้า
ค่ะ
เย้
คอนเซปต์ลม
อืม
อืม
คอนเซปต์ไฟ
อื
สะบัด
ม
หรือแบบเล่นแบบ
มาเพื่อรุกเลยนะคะ
โอ้
เล่นหรือปั๊บเปลี่ยน อันนี้คือสวยเลยเนาะ เย้ สวัสดีครับ
เย้
พบกับคลิปที่ 3 แล้วนะครับ
ค่ะ
คลิปที่ 2 ของเราไปก็คือเป็นการสอนสะบัดผมให้กับน้องออยนะครับ
อ่า
นำจุดเด่นมาขยายให้เป็นจุดขายของน้องออยนะ ในเรื่องของการสะบัดผม แต่ในหลักสูตรSharpSharpStudio ของเรานะครับ การทำให้นางงามยุคใหม่ของเราเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดี รู้จักการ
อืม
present เช่นง่าย ๆ เลย รอบชุดว่ายน้ำ
โอ้เหรอคะ
หนูคิดดูดิว่าหนูจะเจออะไรบ้าง ถ้าได้ใส่ชุดว่ายน้ำเดิน
ไม่รู้ว่าจะต้องเจอผ้า
อ่า
หรือเจอ อุปกรณ์อะไรต่างๆเนาะเหมือนปีบางปีเขาแบบให้มีของเล่น
อ่าถูกต้องถูกต้อง มี เหมือน
ใช
อะไรอย่างงี้
กันใช่
่
ใช่ไหมคะ
แล้วค่ะ
ดังนั้นถ้าเราอะรู้จักการ present ที่ดีเล่น
อืม
อืม
prop ได้ เราจะได้เปรียบ
อืม
และเราจะกลายเป็นนางงามแบบ professional มาแล้ว
อื
ใช่
ม
ดังนั้นเราฝึกยากไว้ก่อน
ค่ะ
ในความเป็นครูตุ้ยครูปาคือจะให้ลองทุกอย่างเลยที่มันเป็นการคิดสร้างสรรค์ใหม่ ครั้งนี้ ยากกว่าที่คิดตรงที่ว่า ของบางอย่างเป็นไปไม่ได้แต่ต้องให้น้องออย
อ่า
present ให้เป็นไปได้ มาเราเริ่มกันเลย
เฮ้ยตื่นเต้นจัง
จะเริ่มกันแล้วเหรอคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน เขาต้องเปลี่ยนชุด
เอาเหรอ
อ่า
เขาต้องเปลี่ยนชุดก่อน
งั้นแป๊บหนึ่งนะคะ
ทาดา อุ้ยสุดฤทธิ์มากเลยอ่ะ ชุดที่ไหนคะ อยากใส่มาก
การใส่ชุดว่ายน้ำมากกรปิม
กรปิมค่ะแท็กไอจีไว้เลยค่ะ
ขายให้ เป็น bodysuit ถูกต้องค่ะ
มา prop ต้องพร้อมด้วย
ใช่ค่ะ
อะไรอะคะ
นะจ๊ะ โดยครั้งนี้
ให้คุณตุ้ยอ่านก่อนละกัน
จะมีหลากหลายมาก หลับตาก่อน
ลงแบบโอเค
ไป
ลืมตาว่าได้อะไร
ต้อง present สิ่งของนะคะ และคือ
ค่ะ
ผ้า
เย้
เด็ดดวง ให้เขาเล่นก่อนว่าต้องเจออะไร
อ่ะ
ผ้าคืออย่างนี้
เรามาวิเคราะห์กันอีกที
ได้ แต่เรารู้สึกว่าออยมีเทคนิค
อ่า
ในเรื่องของการเล่นผ้าจากชุดสีทอง การเล่นผ้าเนี่ยจริงๆแล้วเราดีไซน์ได้ เช่นคอนเซปต์ลม
อืม
อืม
คอนเซปต์ไฟ
อืม
แล้วแต่หนูอยากจะเล่นยังไง ถ้าเป็นกรณีลมขออนุญาต example นิดนึงนะคะ
โอเค
ลมเราอาจจะต้องแบบมีการแบบเบาพริ้วสวย
อ๋อ
เล่นหรืออะไรแบบปั๊บ
นะไม่ต้องสะบัดเยอะที่หนูหนึ่งสองเพราะมันจะพันขาหนูเห็นไหม
ใช่ ใช
ใช่ไม่พัน
่
เออ
ใช่แล้วเราก็เก็บ clean clean เทคนิคเล็กๆน้อยๆของครูตุ้ยครูปา อย่าให้ปิด body มันทำให้เราดูตัวตันหนึ่ง
อืมถูกต้องค่ะ
สองสรีระเราจะไม่เห็น
ค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญคือห้ามเล่นจนเกินไปจนบังอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม
อืม
มันไม่สวยดังนั้นเราต้องรู้สึกว่าเราเอาผ้าอยู่ต่อไปเป็นไฟ
อืม
ค่ะ
ไฟแล้วก็จะใส่ความแบบ ความแข็งแรงหน่อย ความแบบชัดเจนหน่อยสะบัด
อ่า
หรือแบบเล่นแบบ
มาเพื่อรุกเลยนะคะ
โอ้
เล่นหรือปั๊บเปลี่ยน จับ หรือจะเปลี่ยนเป็นไฟลุกขึ้น แล้วก็จับแล้วก็สะบัดแล้วก็หยุด
โอ้
ลุกจริงๆค่ะเมื่อกี้
เข้าใจว่า อ๋อเหรอเหรอเหรอ ประมาณนี้ต้องดู character ของเรา ไม่ใช่ว่าคนนี้ทำสวยเราทำสวยเราต้องมาวิเคราะห์อีกว่าเราเหมาะอะไร
อืม เราเอาแบบไหน
ต้องรู้จักไคลแม็กซ์ว่าจุดไหนคือ peak ของเรา ท่าไหนคือท่าเล่นแล้วปุ๊บ
ปุ๊บ
จังหวะเรารู้ตัวเราสะบัดสวยเก็บ
ค่ะ
หรืออันไหนที่เราจะเคลียร์ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เรา
อ่า
present จุดเด่นของการเดินแล้วทำให้ผ้ามันดูมีชีวิต
ค่ะ
เราต้องจับให้มันสมมาตร ในลักษณะแบบพอดีบางคนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็มากองนี้ให้สวยเนาะ
ไม่ได้ซ้อมหรืออย่างเงี้ย
อ่า
สวยไหมอ่ะมันก็จะแบบ
มันก็เอากองฝั่ง
ใช่ ดังนั้นเราต้องรู้จักลูกเล่น ว่าเราจะดีไซน์ยังไง อย่างบางคนก็จะมีการพันก่อนหนึ่งรอบ
อืม
โอ้โห
แล้วค่อยปุ๊บปุ๊บคลาย
อืม
แล้วก็ตวัดมาเปลี่ยนอีกมือนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แล้วแต่มันก็คิดได้อะ
โอ้
แล้วแต่
ลองดู
ดีไซน์เอาเองเนาะ
present ใช่
ปาทู
ตาย
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูน้องออยในแบบฉบับ present เป็นลมหรือเป็นไฟแล้วแต่
อ่ะเป็นอ่ะได้ได้ค่ะ
อันนี้คือสวยเลยเนาะ เคลียร์
สวยดีขึ้น
ดีขึ้น แต่ยังกลัวอยู่
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ยังกลัวอยู่นิดนึง
ใช่ยังรู้สึกเอ้ยยังไงดีเออ
ไอ้จะยังไงตีอะไรอย่างนั้น ดังนั้นต้องอาศัยการฝึกซ้อมนะครับทุกอย่างคือการออกแบบ
จริงค่ะ
แล้วผ้ามันยาวมากเราก็เลยแกล้ง
แต่อยากให้ฝึกในช่วง
อ๋อ
ใช่
ของมืออีกนิดนึงเนาะให้
ใช
ใช่
มันรู้สึก่เบา
อืม
แล้วไปตามลมน้ำจริงๆ
ใช
เพราะฉะนั้นไงเขาถึงบอกว่าการฝึกเนี่ยสำคัญมาก
่
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเจอผ้าครั้งแรกแบบออยแล้วทำไม่เป็นเลยก็จะทำให้เราตายได้
แล้วก็บอกว่าอุ้ยทำไมกองประกวดไม่บอกเราเลยหรือบางคนน่ะ
ไม่มีใครบอก
บางประเทศ อย่างน้องออยเป็นคนชอบโพกตรง
อืม
เอวใช่ไหม
เอวก่อน บางคนก็อาจจะมีการแบบตรงปีก
อ๋อตรงคอ
ตรงคอก่อนเพื่อจะให้แบบฟั่มแล้วค่อยแบบเก็บตวัดแล้วดูสไพรส์อะไรอย่างนี้ก็ได้
เพื่อแบบ
มันก็จะเพิ่มความแบบ เอ๊ะมีอะไร
เป็นคุณปาปิดทั้งตัว
ใช่ หรือบางคน อุ๊ย หล่น
ปึ๊บ
เก็บ
เฮ้
หยิบ
ยนี่มันเวไหนนะคุณคนเฮ้
เวเนซุเอลาค่ะ
โอ้ my
ย
ทุกอย่างมีลูกเล่นหมดแล้วแต่มันต้องอาศัยความชำนาญ
god
มาคุณครูมาอีกเกมไหม
อะไรดีคะ
อีกเกม
อี
อีก prop หนึ่งอีก prop หนึ่ง
กพร้อมหนึ่งอีกพร้อมหนึ่ง
อง
<laughs> อ่ะเจอแล้ว
อะไรอ่ะ
<laughs> มิกกี้เมาส์
เออ
อ่ะ
คือเธอไปปล่อยเต่าเธอยังถ่ายรูปด้วยสวยงามปลูกต้นไม้เธอก็ทำได้
ใช่ เธอระวังนะหัวนางหลุดมันเป็นกระปุกออมสินเธอต้อง
นี่นะ
present ให้เป็น
ก็คือหลุดมาตังหล่นเลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลน้องมิกกี้ของเราด้วย present ยังไงให้มูลค่า100 ล้าน
อ่ะเริ่มนะคะ เออเออ เออ ไหนลองเล่นผมกลับมาดิ แล้วเราก็ present มิกกี้เมาส์สิน่ารักเออ ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้ออยถูกต้องมากที่เล่นเรื่องความสนุกสนานความสดใส
ใช่เขาตีโจทย์ได้
อืม
และที่สำคัญคือไม่หันก้น
ไง ถูกต้อง
อืม
เราก็ต้องเอาหน้าออก
หันหน้าตลอด
อ๋อ
เอาอีก
เอาอีก
อ่ะ
เอาอีก เอาแล้ว เอาแล้ว
กระเป๋า
เย
ถูกต้องกระเป๋านะจ๊ะ
้ ทำยังไงให้มูลค่า100 ล้าน
ใช่
อ่ะเตรียมตัว
เออสวย
อันนี้คือเล่นกระเป๋าอย่างเดียวเลยนะอันเนี้ย
อ่าไม่เคยเดินแบบมาก่อนหรือเปล่า
ใช่
ไม่เคย
ทำไมดูเป็น present ได้ว่าต้อง
ใช่
จัดวางอย่างไรยังไงต่อ
มันอาจจะเป็นเพราะจิตวิญญาณ
อ๋อ
เออ
เนี่ย
นำวิธีการใช้ว่าสรรพคุณของสิ่งที่เราได้รับเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างน้อยก็คือในเรื่องอาจจะบางคนอาจจะมีการแกะให้เห็นแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
หยิบของหรืออะไรแบบ ดูอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติเหตุการณ์เนาะ
อ๋อสมมุติเหตุการณ์ให้ดูด้วย
ได้ได้
ได้สามารถ present ได้เพราะอาจจะเป็นสปอนเซอร์บางทีต้องมี2
อ๋อ
prop
เออ
การดูแลสิ่งแวดล้อมโลกพลาสติกเราจะ
อืม
present ยังไงให้รู้สึกว่า รักโลกเถอะ
อืม
เออ เออ
มีถังขยะไหมคะที่วันนี้
<laughs> อ่า
อ่า
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตีโจทย์ว่าไงตีโจทย์ว่าไงตีโจทย์ว่าไง
ไม่ตีโจทย์ในหัวคือตีแบบเอ้ยถุงขยะนะถุงเนี้ยเอ้ยเรา
อ่า
say no นะ
อ่า
เอ้ยไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของมันเป็นพลาสติกแล้วอาจจะมีการแบ
reuse ได้
บมีเสียงหรืออะไรที่แบบให้รู้ว่าน้ำหนักหรือผ่านดวงตาเพราะมันมีความใสมัน
อืม
อ๋อ
มีความเล่นแล้วก็แบบ
อ่า
ถุงพลาสติกแล้วจับ แล้วก็เก็บ
อืม ใช
โพสอะไรแบบเนี้ย
่
อ๋อเหมือนกับเป็นการเอาสองอย่างนี้มารวม่กัน
มันก็ ใช แล้วแต่เราแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาจะจดจำเราไปเลยอะ
ต้อง อืม
ว่าแบบไทยแลนด์คือครีเอทีฟมากและ
อ๋อ
อ่า
เออใช่เราต้องคิดเรื่องนี้ไว้
present ดี ใช่แล้วแบบเนี่ยเรื่องของแบบการเล่นกล้องการเล่นอะไรแบบเนี้ย
อืม
อย่าลืมว่าเราคือทีมมิสแกรนด์การเล่นกล้องต้องอันดับหนึ่ง
อ๋อ present ของต้องมา
ใช่
แต่ถือว่าเดินแค่แบบหนึ่งวิในการคิดก็เก่งมากแล้วจริงๆอืม
<laughs> ใช่เก่งมาก แล้วเป็นการแบบสดนะครับไม่มีการเตรียม stand in หรืออะไรกันเลยครับ
ถูกต้อง แกล้งน้องแบบเห็นเห็นเลยเอ่
ใช
อ
เออมันทำให้เราได้เห็นถึงว่าแต่ละสถานการณ์เราต้องรับมือให้ได้ทุกอย่าง
ถูกต้องแล้วต้องไม่เอาความตื่นเต้นหรือความเครียดมาแสดงออกทางสีหน้าคือน้องออยดีมากที่คุมเกมและสนุกด้วยและพยายามแบบท้าทายอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งสำหรับนางงามยุคใหม่ควรที่จะต้องมี
อ่า จุดเด่นที่มาขยายเป็นจุดขายอีกแล้ว
เอ้ ยดังนั้น
เพราะฉะนั้น
อ่ะยังไง
ก็ต้องมาเรียนแล้วค่ะที่ชับชาร์ป
ที่
ชัดๆอีกที
ชาร์ปชาร์ป
อ่า
ดังนั้นถ้าใครอยากจะชัดนะครับและใครอยากจะมาขยายจุดเด่นของตัวเองนะครับมาเรียนกับครูตุ้ยครูปาได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมีทั้งคอร์สออนไลน์แล้วก็คอร์ส
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
private class ด้วยมาเรียนเร็วได้เปรียบจริงไหมน้องออย
ถูกต้องค่ะติดตาม
จริงค่ะอย่าคิดว่ารู้แล้ว
อ่า
จะไม่พัฒนาเพราะฉะนั้นอย่าเอาคำว่ารู้แล้วทำให้เราไม่เรียนรู้
ถูกต้อง
อันนี้ถามตรงๆนะ ความเป็นครูตุ้ยครูปาเนี่ย มันเป็นยังไงกับการที่เรามาสอนนางงาม
อืม
ก็คือความสนุกความเป็นกันเองทำให้เราแบบได้เรียนรู้แล้วก็
ค่ะ
สิ่งอย่างเช่นอย่างนี้นะคะคือแบบเป็นสิ่งที่เราไม่คิดไม่คาดไม่ฝันว่าเราจะต้องมาเจอมันทำให้เรารู้จักการปรับตัวแล้วก็นำมาใช้ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
อืม อืม ว้าว
เยี่ยมมากเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เป็นกำลังใจให้กับน้องออยด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม
ใช่แล้วค่ะ
Subscribe ช่องจริตครูตุ้ยครูปาในช่อง YouTube และแฟนเพจนะครับและช่อง
ออยจอยมี่
เออ
ครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปเจอคลิป 4ครับ
บ๊ายบายค่ะ